พีทสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน สวัสดีแฟนคลับสาวน้อยสวัสดี
แต่ขอโทษนะ คุณแม่ไม่ได้ใส่แมส
ไม่เป็นไรครับสวัสดีช่องครัวลำเพลินคุณแม่สุภาพนะครับ วันนี้กับคอนเสิร์ตนะครับ สาวน้อยประทะ
มี
ระเบียบวัฒนศิลป์นะครับ มีพระเอกบูธจักรพันธ์ลำเพลินนะครับ มีเต้าหยอง มีพ่อเอ๊ะ มีส้มเช้งนะครับ มีท็อปนรากรมีขวัญใจแฟนๆ
ครูสวัสดีครับคุณครู
โอ้หลายคนอยู่ตัวนี้หลายคนอยู่
แมนจักรพันธ์ครับวันนี้เยอะมากนะครับ
ศิลปินหลายอยู่ตัวนี้
นี่
อันนี้เต้าหยังสันสองเต้านี่
อั นนี้เต้าอย่างแม่ถาม
อันนี้เต่ายีดกับเต่า เอาดีดี
อ้าวสวัสดีครับ
เต่ายิดกับเต่า เต่ายีกับเต่าส่วน
<laughs>
นี่ให้ดู
เต้า
สวัสดีคุณแม่ครับ
พระเอกบูธอยู่นู่นพระเอก
ครับผม โอ้พากันมาแต่เว้นแถว่ามื้อนี้แหม
อันนี้เต้าส่วนเหรอโอ้เอากะทิใส่ไหมกำลังข้น
เต้าหยังเต้าอันซุ่มมันระเบียบมาและบ่
อันนี้เต้าอย่างจ้า
มาแล้วนี่แม่ดีๆพระเอก
ใช่ละทีมงานเพิ่น
โอ้ยคือเป็นอยากกินพิซซ่า
ผู้ใดเนี่ย
เนาะ
บูธจักรพันธ์ เสือสีอัน
เป็นตาอยากกินพิซซ่าชีวิตนี้
น้ำตาล พระเอกบูธ
พระเอกเขาบ่
เป็นยังไงเป็นบูธจักรพันธ์
หิวพิซซ่าเนาะเป็นแบบโอ้ย
พระเอกเขาเตะ
พี่น้องคือเลข20,000 30,000 ต่อกันเลย
พระเอกเพิ่น แม่นจักรพันธ์ยังบ่ทันมา
จักรพันธ์หล่อมาก
โอ้ยผิด
มาแล้ว
เราเห็นแต่ซุ่ม
กระทำสมาธิให้มันได้แหน่อันเธอก็ได้ คันเห็นผู้ใดหน้าตาหล่อแหน่ก็จะแม่นเนาะสะอื่นสะอ่อน
เขาเป็นคน
นั่นนั่นนั่นไผละแม่
ใจอ่อนใจไหว
แล้วเห็นอย่างนี้ปุ๊บทำหน้าไง
<laughs>
แล้วอย่างนี้ก็
ใช่สีของเก่ามันกับเก่า
เออ
ตอนนี้ระเบียบมาหมดหรือยัง
แมน
ทีมงานมาหมดหรือยัง
มือ มาเบิดแล้วแม่เพราะว่าเตรียมความพร้อมตอนนี้กำลังซ้อมอยู่
อ๋อ
กำลังซ้อมเพลงมื้อนี้สงครามเพลง เอานางเอกกับพระเอกคู่ไผ่คู่มันมาปะทะกัน
โอ
สาวน้อย้ก็ระเบียบมาปะทะกัน
เอาพี่น้องโปรดติดตามตอนต่อไปเอาบอกเพื่อนแน่ว่าผู้ใดบ่ทันได้ซื้อบัตรจองตั๋ว
จ้า อันมื้อนี้
ก็ยังบ่สายสายบ่
เป็นบัตรพิเศษแม่มื้อนี้บัตรวันนี้คือราคา100 บาท ราคา100 บาทเบิ่งจนฮอดจบไล่เลยค่ะ
อ๋อ อืม
เจ้า เพราะว่า เป็นราคาโปรโมชั่นเนาะ <laughs> เพราะว่า
งวดหน้าสิเป็นไผงวดหน้า
งวดหน้าสิเป็นไผกา
โปรดติดตาม
ได้ยินว่าเป็นแพรวพราวกับพ่อใหญ่บ้านฟินแลนด์
อ๋อ
หมอลำสิ่งปะทะหมอลำมูหมอลำเพิ่น ปะทะกันพี่น้อง ติดดาวไว้เลย กดติดดาวไว้เลยค่ะ ได้พ่อแท้แน่นอนพ่อใหญ่บ้านฟินแลนด์กับ นักร้องเสียง มหาเสน่ห์แพรวพราวเสียงทอง มากลาย อันนั้นผลงานเพลงมาแหละคูมากมากเพิ่นร้องเพลงแพรวพราวเสียงทองปะทะกันรอบหน้าพี่น้องซื้อบัตรซื้อตั๋วโลดพี่น้อง
มื้อนี้คู่บี้คู่ที่ก็มาแล้วเรียบร้อย
มาเบิดแล้วแม่มาเบิดแล้ว
บรรดาคู่คู่ก็มาหมดแล้ว
บรรดาครูพนักงานหมอลงหมอลำมาเบิดสุคน
แล้วก็ตอนนี้ก็มี
จ้าอันบอสเพิ่นเมา
มีก๋วยเตี๋ยว นุ่มโจมาเลี้ยง
จ้า
เอาก๋วยเตี๋ยวมาเลี้ยง
มาเลี้ยง
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องทีมงานเฮาเนาะ
เลี้ยงลูกเลี้ยง แม่นจ้าแล้วก็เลี้ยงอันทีมงานระเบียบพร้อมต้อนรับเพิ่นให้เพิ่นได้กิน น้ำสำราญให้กินดีอยู่แซ่บเวลานี่ก็
ใช่ใช่ใช่ ใช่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 
<laughs> เขาก็สิได้ ปะทะกันมือเลี้ยงไฟกันสงครามเพลงคู่ สาวน้อยเพชรบ้านแพงกับระเบียบปะทะกัน
เอามือแรงโปรดติดตามเด้อค่ะเด้อพี่น้อง
กดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์อันฝากเบิ่งคลิปในเด้อพี่น้องเด้อช่องคุณแม่สุภาพครัวลู่เพลินฝากช่องตองอู่ลำเพลิน Official น้ำแน่เบิ่งคลิปให้แน่เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ก็ได้ดอกเนาะ
เบิ่งแล้ว เบิ่งแล้วให้กดไลค์กดแชร์
จ้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดบักภาพบักเวอร์ ชัยโยโหฮิว
กด Subscribe ใบบักกูดพร้อมทั้งหมากกะลง
ใบบักกูด หมากกะโลหมากกะเลงตีฮอตคอง
<laughs>
เคาะฮอดหมอฮอดถ้วย
เอาบัดนี้ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อบัดนี้เด้อ
เอาพี่น้อง จ้า
เอาอันมาเบิ่งมื้อแลงนี่คันผู้ใดบ่ทันได้ซื้อบัตรจองตั๋วก็ยังซื้อได้อยู่แม่นบ่
แมน ซื้อได้ค่ะเมื่อนี้บัตรราคา100
มีโอกาสซื้อได้
บาท จ้าพ้อกันคลิปหน้าเนาะแม่เนาะ
ค่ะเอาคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะพี่น้องคลิปหน้าเฮาจังว่ากันใหม่เอาโพดโพ
พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้ อ จ้า จ้า
บักโม
โพดโพบักโม่บักแตงโพดจาดฟาดบึมพนา
โมบักแตงจวดจาดฟาดบึ้มพะนะ เอามาโลดเถาะเอามาโลดเถาะ
ชัยโยโหหิ้วกวกวกเกียกเกียก
<laughs>
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ เป็นการสอบ อันนี้ทีมงานหลายๆนักแสดงหลายๆคนกำลังซ้อมกันเด้อค่ะเด้อ
จ้า
เมื่อคืนนี้เป็นจังไหนเนาะคู่นี่เนาะ
ทะลุลานเด้อ
เอเล่เลยบ่ เมื่อคืนนี้เอเล่เตะ ฮะ
ดีใจเนาะทะลุลานไปแม่ มื่อนี้ก็สิหมื่นแตก
ศิลปินใครมามั่งอ่ะมื้อแรงเนี่ย
หมื่นแตกแน่นอนค่ะ
มื้อแรงนี่มีใครมั่งอ่ะ มื้อแรงมีใครมั่ง
ทีมระเบียบแม่ทีมระเบียบเป็นสงครามเพลง battle กันค่ะ
เอาโปรดติดตามพี่น้องเด้อค่ะเด้อสงครามเพลงครูมื้อแรงจักไผเป็นไผเด้อค่ะเอาน้องฝ่ายดีละบน
จ้าไผ่เป็นไผ่แต่จากกระบุงว่าฉัน
จักผู้ใดเป็นผู้ใดเด้อสิตีกันมื้อแรงดวลกันมื้อแรงนี่
โอ้ยแม่ปวดซีหนีลาก
มี
แตกเนาะ
ล้านแตกหรือว่าโลกแตกพี่น้อง ล้านแตกหรือว่าโลกแตก
ฮะ
ล้านแตกหรือโลกแตก
โลกแตก
โอ้ยเนาะ โอดพ่อบักโม่บักแตก
แม่แต่ว่าแบบเนี้ยเขากำลังฮิตกันนะ
อะไรนะ
ผู้หญิงแบบทำหน้ามาแน่นๆแล้วก็ skinhead จอหูแบบใส่ตุ้มหูเก๋
<laughs> ใส่ตุ้มหูใหญ่ๆบ่
ๆค่ะ
ใส่ตุ้มหูใหญ่
เขากำลังฮิตกันค่ะ
ๆสาธุเด้อสาธุสาธุปูก็ได้ ลูกหลานแม่สุภาพและผู้สาวมาหอดบ้านแล้ว เริ่มเอาน้ำเขียวมาอีกแล้ว ว่าคือพอ เดี๋ยวให้เขาไปซื้อยกมานี่หมด เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี่คลิปหน้าจังว่ากันไหมเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ